เหล่งเอียง Extra กับหยุนหนานไป๋เหยาทานตัวไหนดี วันนี้แอดมินมีคำตอบค่ะสำหรับตัวหยุนหนานและเหล่งเอียง Extra นะคะสรรพคุณจะต่างกันเลยค่ะหยุนหนานนะคะจะทำให้อาการบวมเขียวช้ำน้อยลง ตัวเหล่งเอียง Extra นะคะสรรพคุณครอบจักรวาลมากๆก็คือจะช่วยทำให้อาการปวดอาการบวมอาการอักเสบเร่งสมานแผลให้แผลฟื้นไวนะคะ ซึ่งถ้าถามแอดมินนะคะ ก็คือถ้าทานคู่กันทั้ง2ตัวเนี่ยจะช่วยได้มากๆเลยค่ะ หยุนหนานไป๋เหยากล่องเขียวนะคะ 1 กล่องมี 1 แผงจะทานได้ประมาณ 2 วันนิดๆค่ะ ใครที่สนใจนะคะ แนะนำอย่างน้อย 3-6 แผงค่ะ เหล่งเอียง Extra นะคะ 1 ห่อนะคะ ต้ม 4 ครั้งทานได้ 2 วันค่ะ ใครที่มีแผนทำศัลยกรรมนะคะ แนะนำอย่างน้อย 2-4 ห่อค่ะสำหรับใครที่มีแผนทำศัลยกรรมนะคะ สามารถทักแชทหาแอดมินให้แอดมินแนะนำให้ได้แบบอย่างตรงเคสที่สุดก็ได้นะคะ หรือว่าสามารถกดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ ขอบคุณ